ฝากกดไลค์กดติดตามช่องรถไฟสายตะวันออกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 284 นะครับมื้อนี้แล่นคนละเลนกับ ขบวนที่ 846 นะครับ ผ่านแสนสุขครับ คันไหนสิแฮงกว่ากันก็เบิ่งเอาเลยครับ
พี่โผสองฟังเลยอ่ะ